ควันหลงวาเลนไทน์ มีคนพบนักร้องดังและอดีตเด็กฝึกอยู่ด้วยกัน เทาอดีตวง EXO ถูกพบเห็นออกเดทและสวมหมวกคู่กับสวีอี้หยาง อดีตเด็กฝึกค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ SM ENTERTAINMENT ในวันวาเลนไทน์ สื่อจีนเช่น Sina รายงานว่าชาวเน็ตได้เห็นเทาและสวีอี้หยางเพลิดเพลินกับวาเลนไทน์ด้วยกันในภาพที่เผยแพร่สามารถมองเห็นได้ว่าหนุ่มสาวทั้งสองสวมหมวกคู่และหันหน้าเข้าหากันให้ความรู้สึกเป็นคู่รักที่ฉายออกมาอย่างค่อนข้างชัด เทาและสวีอี้หยางพัวพันกับข่าวลือเรื่องการออกเดทตั้งแต่ 2019 แต่ทุกครั้งที่มีข่าวเทาจะปฏิเสธข่าวลือโดยยืนยันว่าคิดว่าอี้หยางเป็นเพียงน้องสาวคนหนึ่ง เช่นเดียวกับศิลปินทุกคนภายใต้บริษัท อย่างไรก็ตามแม้จะปฏิเสธแต่ชาวเน็ตก็ยังคงปักใจเชื่อ รวมตีข่าวว่าเทาและสวีอี้หยางมีการพบปะครอบครัวของทั้งสองฝั่งแล้ว และมีการวางแผนสำหรับแต่งงาน สำหรับเทาเดบิวต์ฐานะสมาชิกกลุ่ม EXO ในเดือนเมษายน 2012 และออกจากวงเพราะด้วยความขัดแย้งกับ SM อดีตต้นสังกัดในปี 2015 ปัจจุบันเขาทำงานอยู่ที่เมืองจีน